สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป พี่น้องอสมทายาทอสมฟังทางนี้นะ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งประเทศไทยจ่ายเงินให้ทายาทครั้งที่หนึ่งนะรอบรับรองมีนาคมสองห้าหกเจ็ด จำนวนเงินทั้งสิ้นนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทจุดเก้าสิบแปด สตางค์นะ ที่ใครบอกว่าเขาจ่ายเพียง ห้าแสน ท่านต้องเข้าใจใหม่นะครับแล้วแต่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเท่าไหร่แล้วก็คูณกับยอดที่หักเสียชีวิตต่อหนึ่งรายเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นยอดแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะครับเอามาดูกันนะว่า ห้าแสน กว่าบาทนี้เนี่ย จะจ่ายวันไหนและจ่ายอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สมาคมฌกสสมนะประกาศการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่หนึ่งนะครับประกาศ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ก็คือวันนี้เองนะครับรอบรับรองมีนาคม สองห้าหกเจ็ด สมาชิกเสียชีวิตที่สมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วน ตั้งแต่วันที่ ระหว่าง หนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ก็คือ รับเอกสารเดือนที่แล้วมาจ่ายเดือนนี้นะ สมาคมได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์นะครับครั้งที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับสำหรับผู้ที่มีเอกสารครบถ้วนอาทีแรกเนี่ยสมาคมจะจ่ายประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ของแต่ละเดือนแต่พอวัน ยี่สิบสาม ของมีนาคมเนี่ยเป็นวันเสาร์ก็ขยับมาจ่ายก่อนนะ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับจำนวนเงินสงเคราะห์ที่ทายาท จะได้รับที่สมาคมหักได้และทำการจ่ายเงินในครั้งหนึ่ง ทั้งสิ้นนะครับจ่ายทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ห้าสิบจุดเก้าแปด สตางค์นะครับ และมีสมาชิกที่ไม่สามารถจะหักเงินได้ ท่านดูนะไม่น้อยเลยนะครับหักเงินไม่ได้มีมากถึง หกหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสอง คนนะครับคิดเป็นยอดเงินที่หักได้ เก้าสิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ จากเงินสงเคราะห์ทั้งหมดโดยประมาณที่ทายาทควรจะได้รับ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท ยี่สิบสี่ สตางค์นะครับยังหักเงินไม่ได้จากสมาชิกอีกถ้าคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยเงินที่ยังไม่ได้คือ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท สี่สิบสอง สตางค์นะครับคิดเป็น สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ของเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่จะได้รับในเดือนรับรองมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับทีนี้พอได้ก้อนแรกไปแล้วท่านก็ถามว่าก้อนต่อไปจะได้เมื่อไหร่อาสมาคมบอกว่าจะจ่ายเงินสงเคราะห์ส่วนที่เหลือนะ ฟังให้ดีนะปัจจุบันใช้คำว่าส่วนที่เหลือไม่มีครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยตามที่หักได้จากสมาชิกจะจ่ายภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งก็คือนับจากวันที่ ยี่สิบสอง นะครับมีนาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป นับไปอีกภายใน เก้าสิบ วันนะ ภายในก็จ่ายก่อนได้นะครับ นี่คือข่าวสารที่ต้องการจะแจ้งให้ พี่น้องอสมนะครับได้รับทราบตลอดจนทายาทที่รอรับเงินได้ทราบว่าปัจจุบันได้รับเงินเท่าไหร่ และจะจ่ายเงินเมื่อไหร่นะ ข่าวสารนี้มีประโยชน์นะครับ แชร์ต่อๆกันไปนะ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ